อ๋อสำบานดีนอนมื้อนี้พบกับเต่งโลซูเมอเปิดเราดูกันหน้าน้ำเบิงเฮาเบิงเบิงเฮาเลยเบิงเฮานี่ทุกคนป่าทีมงาใส่ของแล้วทุกท่านทีมาใส่ของแล้วเมื่อวานนี้คุณมาสีกายนี้อ่าสีกายเป็นนาวาศักดิ์สิิทธ์ปีนี้ทีมงานใส่ของเอาเพิ่นเสื้อเกี่ยมบุกมอกบุงมอง้ะทุกคนเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมทำเบิงเด้ทำแบบเด้อ มันสีรองมึงเนาะพอดีกะตอนนี้กับประมาณมงห้ามงเนาะเมื่อนี้แดดเป็นยังไงบุอากาศแบบหนาวๆนาวได้หนึ่งแดดก็ลงไวๆตอนนี้เต็งรอสมอกะกำลังสีบงมองเนาะเพิ่นว่าขอเวลาห้านาทีเพิ่นบงมองน่ะแป๊บเดียวเซียนมองบ้านเ้าเพิ่นว่า อเอาริ่มบง่งมองเ้าทุกคนเนาะอลองเปิดสนามว่าสิเป็นัใดเพิ่นจิตตกเองเนาะเต่งรอเสมือมันตกเองมองกับบุตรสเต็กไปเนาะมองมองกับพี่ลึกเท่าไหมมองลวงบ้านไนหะมมันลวงร้อยเมตรพันเมตรนะทุกคนลวงพันเมตรแล้วเป็นไม่ยืนเจ้าพ่อกันเนาะตับช่องช่องอย่างเต่งรอเสมือหน้าแจว <laughs> อาบงบงเตรียมตเตรียมตดเกือบเฮ็ดด like ีๆกัไว้ว่าไไวกับไ้วาเฮ็ดค um ือแบบเมื่อซีเปลอันนี้เกียมตองมาแล้วทุกคนบางมันป่านังอ้ต่อเบนกะลิบดีแล้วทุกคนห้าโมงบันทึกช่วงอากาศกำลังหนาวทุกคนนครหลวงเวียงก่นบ้านเ้า โบโอไม่อค่าจะฟองลค้อนลงมังแก่นทุกคนรายงานด่วนจากทีมงานใส่ของหาก็ใส่ไฟคุณอ่ะโอ้บรรยากาศทุกคนลึเลลกเทไรเบึ้องท้องฟ้าทุกคนแบบโอ้กะเอาลมกันเริ่มมาดีๆพุ่นเอาวันนี้ทุกคน ลมผัดมาแต่ต้นเดียวเนาะนี่ไหนจวาทีแล้วนี่หนน่ะนนเ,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 รเรียบร้อยอเซ็ตครบสุดแล้วจ้งางอมาัประกอบนี่นะคนน,นนั้นเอ้ยอคนน้นเลย <c oughs>

กูภัยเนาะกูภัก็เตรียมตัวครับเอาอยู่เวลาแถวขางกองแก้วเราะไป่ายคนเด้อแต่คราบเอาเาที่นั่นแหละเอาทุกคนบ่งมองแล้วกับบัตรสิออกไปแล้วกับจิตถ่ายเบื่งเราทุกคนเนาะเอาสบายดีนะะเดานสาเดนะฮะเจ้ ตกซอยพอดีไหมหกู่าตุ้ม่าตุมจะสร้างอะไรหลายเลยเอ่เกยเอา้งต้หนหนง,ตองอะดูกันไม่ได้ รับร้อยแล้วว่าภารกิจเขาเร็จจิ้มเนาะในการตกมองเบิดภารกิจโตไปกันยี่เนโตไปกันยี่เนเตรียมห้อยไส่โอ้เ <c oughs> <Okay. S 2> อฟซีเพื่อนเอฟซีมาถามเอฟซีมาเอาเตรียมโตแล้วมาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ ทุกคนาน้องจีนี่เด็ดต้องสมัดต้องจับเตี้ย <c oughs> ต่อเลยทุกคนต่อเลยมันกำลังบ่งเลยทุกคนบรรยากาศอันนี้บรรยากาศลอยกระทงเลยทุกคนหน้าบ้านเขา มาู้มาอ,อ,อ,อทุกคนทนี้โอลืมเกียมคุณจะป่า,าตัวน,นึงทุกคนโอ้โได้ถายสบเสียใจเลยเนาะเอานี้เอาไหมทุกคนเ,นเพนืเว่วันนไปแล่ยังโมเดลคนะยังโมเดลเดี๋ยวนะักหางักขึ้นกอนเพิ่นมาน่ะอักชักขึ้น มัลโหลท่านฝีม um ือเซียนมองไอ้นี่ทุกคนน้องขึ้นครับอันนั้นเลยทุกคนอ่าณาเพวานใหญ่เกาะมันลมแดดมันพุ่งเนี่ยมันมาพุ่งลม ต้องตุ้น้ำต้อตน้ำกัโอ้พวกเขาเบิรอันสีวแล้วเบิรอันหาเกียคนเอาต่อตโตต้ตหาเาหน้าัาวนพันานั่งก็บมไซค่หัวหน้าเอ้ย เอาต่อยไละเด้อซ่าเลยหัวหนาเ้ยหันเ้ยกซ่าเด้อเออเออเออวนาครับม่ชื่อมจำตัวเองอ่ไหน เงี้ยไรเงี้ยเงี้ยไรก็นาเงี้ยเงี้ยเออจะเลีนตุ๊กบาทนั่นดีเออนาดท่อาซีบเก่าอยสขนาดน่ขนาดพป็นการการตุกน้องนี่ต้องตุ๊กแบบนี้แบบนี้แบ่าใ่ไหมโอ้ตัวเบอร์เดอร์ตัวเบอร์เดอร์ไ ไว้ชวยโอ้ลมพัดแหงเนาะเประตูการไม่ทั้งมาแหงลมจะแหงคนก็แหงๆเนาะเลี้งให้เลี้มาจักรด้ยกันปุ๊บั๊บวางปั๊บแนวนั้นเลยเพื่อนมเตรียมร้อยโอ้ดันกระจายเพื่อนมาเนาะวางคนได้วางปุ๊บนี่กระจายเลยเพื่อนมาเพื่อนมาลมพัดหนีกับท่านพระมดาลมนี่ ยังกไม่ไผกับบุมีไม้ไายกับบมีเลยสุกเสือเลยมันฮะสุกเสือสุกสือแล้วพหากู้ภัยเนาะเป็นน้ำพวกาอยแหนหาดอกกอหาดแก้วมเนอะดอก้ามืดฟ้ามืดฝนมาละโอ้อากาศหนาวลมพัดมาละพุดนะอ่าวนมึงล้มพัดพุนะพนูมาลเสียงล่มเสียงนหนกับบุญบ้านบุญบ้านบุาพดอะ เสียงต้นพนากับบ้านท่าวด้เมืองตุนเด้ตุนจุดเอาจุดเป้นสะเทือนขอกินแรงไงเด้อขอกินแรงไงเด้อขอกินแรงบ่อปลาขกินแรงไงเด้อปนหมันเด้อบุญค้ำเลยบุญค้ำเจ้าอาวาสพอดีบริเวณบุญค้ำในเมืองเมืองนข้างมันงูดินกรใจายซิ่อเออกระจายซื่อครับเพราะเราบุญค้ำมาซะเด้อแต่เขาเมืองข้างเขาเลียวเมืองเขาวันงูดินขึ้นมาซะดอก พูดนล้วูเควยกับงามนะวิวงามบ้านเราอุดมสมบูรณ์พูดเลาโอ้ควยนะคุ้ยนะทุกคนูเขาคุ้ยเดี๋ยวกินว่านกูแล้วเนาะยังเพื่อเนาะเขาคือกู้ไว้พอแต่กอนแต่ก้อนคือปลาคยพดแล้วมันเกาะที่คือซาล่ะอ่านได้ฮอดตุดขาตัวนี้ เดี๋ยวข้างหน้านี่ซื้อของนองนั้นพูดได้ไหมมาหน้พ้นมารอบนี้เอาปลาแข็งแข็งบกินงพกโกขายบคกขายเราดิโคกินยงโคกินยงพคเอาพิงในกระบกันไหมเนาะเอาลองนี้เอาสีซ้มน้องลองสุดไทยืัวซาทไทยสุดเนาะเตรียมบึ้งกันเอาเนาะ นี่ยก่อนเกายังก่อนโอ้เจ้าพ่อบุญคัมบนมาเด้โอ้เนาโอ้มีมากนิดน้อปลาเงี้ยน่ะนะเออโอ้บึงดีบึงนเป็นปลาแซลมอนหมนี่ใส่เข้าวคัวงานตลอดจิงนี่เป็นใส่ขาดแล้วนี่เป็นใส่ขาดแล้วเป็นต้น ข่อยเอาได้เยอะก็มีป่าอยู่เหลือเนาะมองกันอ่อนใช่ไหมค่าองเก่งใส่งานดีก่าบใส่ขาดจะพอบุญคำหใส่ขาดนะควรจใส่เตี๋ยเลยใส่เตียเไมเพื่อนมาคนที่ปไง้ ผลงานนี่มื่นี่เป็นฟีมืนพลาสติงนะเนาะเบิ่งคักแล้วนี่เอาปัดจิ้มให้เนาะเป็นลึงไปเดยกูมองปัดจิ้มให้นะเพิ่งลึกดีไดำไิมันให้ใ่อืมยิมเนที่บอใส่เตีกปเลยเอาปลาด้อนะตอใส่ขาดเอาปลาหรอเดี๋ยไอ้บัมีปลาใ่้ขาดได้เก่งใส่ขาดอยู่ปลายเวลาแต่กูรถกูรถ พูดซะแหละโอ้ข้าดีอืมเอ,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 อากลองนกกองนกกองลูบพีเออสวยใส่เตี้ยนะทุกคนในปลาตัวเดียวโอ้ยปลาตัวเดียวนะเนี่ยลูกสองคนเมื่อคืนน,นี้ในปลาแม่ตุ้ดีปลาตะาาลี่ดิจ้าหน่อยจ้าหน,น่อยได้เงินที่บอกเงดีดีลแ,แล้วคุ้มคนแดงฮากินซัมนี่โบหากินนะมันี่พอซัมนี่โบอ้าว เบื้องหน้าคนนี่นะลูกสองคนเบื้องตูป่าตูเดียวอิเบียงกันกินอย่างนี้ไอ้กุ้มลูกกุ้มเมียนี่นะขอทุกคนขอทุกคนไปกับโบราณไทยร่วมนี้ตูป่าตังนี้สำหรับทุกคนก่ะขอตอนนะ อาทุกคนทานเต่งรอเสมือเพิ่งกลับ,บาสิดปลเนี่ตนะัวนี้เนาะได้ตัวเดียวมุคุ้ม,ม,ม,ก,มกินแล้วทุกคน่อร์เองไปซะเดี๋ยว่ามันโชคดีทุกคนเอาวอรมันซะเอบเออเอาตาสุดท้ายนี่กะขอบายบายเนาะทานเต่งรอเสมือติดตามกดไลค์กดแชร์กดสัตว์ใกล้เล้วทุกคนเอาขอขอบใจทุกคนโู้